มาเป็นอาหาร น่ากินจริงๆ นะ
เค แกล้งอั๊วใหม่ว่าเผื่อใครก็ได้
เอาใช่ไหมไอ้แป๊ะ
โว้โว้ เย็นมาก
พวกเขาพุกแทงตัวเองและลูกหนองน้อย หรืออยู่กองอ้วย
ไม่มีใครอยากกินบะหมี่อ้วกของลื้อหรอกวู
แกมันขยะสังคมวู
ที่อาเสี่ยวูหลังร้าน กระตุก โอ้ โอเค ด้วย
อย่าตำหนิพ่อตัวเอง
ผมไม่ได้ตำหนิ ใช่ มันไม่ถูก ลูกย่อมต้องการพ่ออยู่แล้ว
โต๊ะหนึ่งไม่สั่งอาหาร
เค ยาที่ตกเมื่อเช้านี้ได้ถูกขโมยไปจาก
คุก ใช่ ฉันตบเคารพ
นี่เป็นวินาทีสับสนในชีวิตผมเลย
บอริสโคตรเหี้ยม
เอาแค่ เราคิดถึงเวลานั้น
เหงาตายเลย แกเป็นบล็อกโลไดตัวสุดท้ายแล้วนะ เฮ้ย หายไปไหนมา
ตกปลาดิ ขอบคุณ โอเค คุณรู้ว่า ใช่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น โอเค เข้าใจมากนะ